แดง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  เอาเอาไอ้นี่ใครวะคะ แดงแดง ยัง ยังยังเออ ยังยังโอ้ นี่วอเตอร์
เด็กจุกแน่เลย
พี่แรกมันเนี่ยแบบ
เป็นไรอ่ะ
หมดหมด
ไอ้หมดไม่เท่าไหร่หรอกดิบอกจุกดิดอกสุดท้ายเด็กเด็กโดนเข้าไปจุกเต็มท้องเลย
ม่วงเอ้ยน้ำม่วงนี่ผ่านไป
เฮ้ยเอาวิ่งเลยหลังนิ่งเลย หลังนิ่งเลย เด็กตัว
เนี่ยจีไปไหน
เด็ก
แป๊บแป๊บแป๊บโจ้ สองนาที
เปล่าว่าจีจีไหนจียังไม่ได้ที่
เอานิ่งนิ่งเลย สองรอบสองสองรอบ ลองเลยนะ เล็บเล็บเล็บ
อีลิก อีลิกอีลิกอีลิก โอ้ยอีลิกโอ้ย โอ้ย อีลิกโอ้ยอีลิก
ไล่แขนเอาไล่แขนเอาอย่าสู้คอมากมวยเขาสูง
เราเราต้องช่วยเจ
สองรอบสองรอบสองรอบ
อีลิกมันจะได้
ลงล่างลงล่างลงล่างบ้างเออ
อีลิกอีลิก
โอ้ยสู้สู้เขา ความชัดเจนแพ้เขานะเขาเขาแทงเห็นกว่า ตีโอ้โหเรียบร้อยตรงนี้อ๋อ ปุ๊บโอ้โห เรียบร้อยอ่ามีใครอีกไหม อ้าวใครบ้างอ้าว อ่าอันนี้บอกกุยแล้วเหรออ่า
ตีแล้วทีนึงเลย
นี่จะใช้อะไรนี่
อันนี้บอกไม่ใช้แรงแล้วจะปั๊มได้ยังไงล่ะ If I not use energy how can I clinch?
เสี่ยวฟันยังไง
เหรอ
เสี่ยวฟัน
โอ้ยเราสอบดูนี้ ไอ้โอ้โหนี่มากำลังแขนดีนะไอ้ไอ้โอ้โหโดนแล้วโอ้โหเราสอบดูระวังนะ อย่ามุดมากมุดมุดเข้าไปเดี๋ยวเขาดักศอกเอาดูโอ้
ก่อนดังมากเลย
คู่ต่อสู้ไม่ใช่มวยสูง ไม่เป็นไรโอ้โหโดนแล้วตรงนี้ โอ้โหตรงนี้ หินเพชรวันนี้หินเพชรขอลงเองเลยครับตรงนี้มาแล้วครับหินเพชรว่าตีอยู่นี่ ตี ตีหินเพชรบอกจะล้มทั้งสิบครั้งยี่สิบครั้งก็ไม่เป็นไร
สู้สู้แค่หมดครับ
สู้แค่หมดครับโอ้โหสู้หมดหน้าตักครับโอ้โหสู้แค่หมดหน้าตักครับโอ้โหไม่เกเพิ่ม โอ้โหตีเข้าไปอ๋อ สู้แค่หมดครับโอ้โหชิปมีแค่ไหนก็สู้แค่หน้าตักครับโอ้โห โอ้โหมาครับ ตีเข้าไปหินเพชรบอกว่าแล้วตีมากับพร้อมสีส้มครับวันนี้ สีส้มแรงลิสครับ ตีเข้าไปมาแล้วครับโอ้หินเพชรคล้องแล้วตีเข้าไปเสียบตรงนี้โอ้โห ตีเข้าไปตี ตี ตีเข้าไป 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 ตอนนี้ใจเพชรมารู้รู้วางวางวางแผนมาดีครับพอรู้ว่าถ้าเบียดไปยืนระยะยาวนี่หินเพชรน่าจะเรียบร้อยแน่นอนครับตีเอาตรงนี้
โอ้ยอาวุธทันกันครับ
อาวุธทันกันครับตอนนี้ ตีย้อนนะโอ้โห
ทันนะครับ
ใจเพชรวันนี้มาไม่วันนี้ใจเพชรมาไม่เร่งครับเพราะรู้ว่าเดี๋ยวหินเพชรก็น่าจะแพ้ภัยตัวเองครับ ตี
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเพชรยัดไส้ครับ
มาละหรือเปล่าครับมาละยัดไส้หรือเปล่า
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
ถ้าเป็นละยัดไส้ก็อร่อยนะครับตีเข้าไปโอ้โห นี่โดนครับอ้าวโหนี่โอ้โหไง
บี้เลยบี้เลยเอาแล้ว
จะจะ โอ้โหราคาราคาย้ายฝั่งครับตอนนี้
บี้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 
ตีตีเอ้ยแพ้แล้วครับโอ้โหนี่ตีเลยโอ้ยัดไส้นี่
บี้มาเลยเร็วบี้บี้แล้วหมดแล้วเร็ว
โอ้โห หมดแล้วอ่ะ
เร็วหมดแล้วหมดแล้ว
ตีโอ้โหใจเพชรหมดแล้วครับโอ้โห
หมดแล้วเร็ว
โชว์แข็งแรงว่าใจเพชรใจเพชรบอกอะไรอะหมดอะไรอะหมดอะไรอะไรอะไรทำไมอะทำไมอะทำไมอะตีเข้าไปตีโอ้โหนี่เอา
เร็วโอ้ย หายหมดแล้วเร็วเร็วเร็วใจเพชรหมดแล้วเร็วเร็ว
ใจเพชรบอกหมดอะไรอะผม
บี้บี้บี้ไปบี้บี้ไป
ใจเพชรบอกหมดอะไรอะผมเด็กหน้าคลองนะผมเด็กหน้าคลองนะโอ้โห
บี้หน่อยบี้หน่อยี
ต ไงเด็กหน้าคลองนะหมดอะไรอะตีเลย อยากเจอโอ้โห
โอ้ดอกนี้มาแล้วเนี่ยดอกนี้มาแล้วมาแล้วดอกนี้มาเลย
เออ เออตีเข้าไป
ดอกนี้มาเลย
ตีเข้าไป
โอ้โหเวลาบอกพูดถึงเด็กหน้าท้องไม่ได้เลยมันดอกนี้มาเลย
ตีไป ตีเข้าไป ตีเข้าไป โอ้โหนี่โยนสั้นโอ้ยโอ้โหนี่
ต่อเนื่องต่อเนื่อง
เรื่องเข่านี่ต้องเรื่อง
โอ้ย
มวยเข่านี่ต้องหินเพชรครับโอ้โหหินเพชร
เราอะ
อ้าว โอ้ย
เร็วอีกเร็วหมดแล้วเร็วหมดแล้วเร็วเร็วเร็ว
กี่
เร็วหมดแล้วเนี่ยหมดจริงเร็วเร็ว
ตีไป ไอ้ให้บอกว่า
จริงแล้วหมดจริงเออได้ผ่อนได้ผ่อนหน่อย
ตีมือได้ผ่อนแต่ว่ามันสูง
โอ้ย ได้ผ่อนหน่อยไม่เป็นไร
ตีเข้าไป เออตีเข้าไปโอ้โหยัดไส้ตีเลย ตีเข้าไป
ก๊อกสองมาแล้วก๊อกสองมาแล้วใจเพชรก๊อกสองแล้วก๊อกสองก๊อกสอง ก๊อกสองแล้ว ก๊อกสองแล้วก๊อกสองแล้วก๊อกสองแล้ว
แต่เพชรโดนสองนะลูกนี้ระวังนะดิ
ก๊อกสองแล้ว
โอ้โหอย่างนี้ใส่งัดงัดงัดเหมือนกันครับโอ้โหแม่แม่ส่งมหาชนก็มาเหมือนกันครับโอ้โห ตีเข้าไป ของเยอะมันใช้กำลังแขนนะใจเพชร ไอ้อ่ะ ไอ้อ่ะ ไอ้อ่ะ
เนื้อตัวดีแล้ว เริ่มดีแล้ว
แกดูดิ โอ้โหสองนี้ มวยสูงไปล็อกคอเขาใช้แรงเยอะนะ ประสบการณ์จะทำให้เจ้าแข็งแกร่ง อือหือ อือหือ
ไข่พุทธไปดิรถได้ที่พุทธไปดิ สู้มั้ง ไรแฮนด์อินไซด์ดิ
อย่างผิดพลาดกันได้ บอกเขาว่าทุกอย่างมีผิดพลาด
ลงมา
เออบอกเขาว่าทุกอย่างมี เรื่องปกติ
สองนาที หินจับเลยสองสองนาทีหิน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงสองนาทีลูก